นางสาวฝ้ายพูด present ให้กล้องหน่อยครับ นางสาวฝ้าย present หน่อย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ไร้สาระอีกอะ ไร้สาระอีกอะ หลานเนี่ย
ไม่อยากเล่นบ้างเหรอแม่
เอาแม่มาทรมานอีกแล้ว แกหนาว
ไปด้วย
ไอ้เท่ ผ้าขนหนูพี่เนี่ยไม่คืนเลยเด้อ
ไม่ต้องนอนก่อน
โอ้โห กูดำแล้ว
แป๊บเดียวแหละ ความแดดของแรง ความแดดของแรง ความแรงของแดด
ความแรงของแดด
ความแดดของแรง
ทำไมนะ
ความแดดของแรงอ่ะ หน้าดำหมดแล้ว
ความแดดของแรง
ใครดำ
ความแดดของแรง
มีขัดขี้ไคล
โอ้ พี่มาใส่กางเกงเหรอ วิดีโอด้วย
กางเกงมือใครดึงไปไม่รู้
โอ้โห ค่ะ ใครใส่เหรอ เลย จากบ้านขาวเลย อย่างนี้เลยเหรอ พี่อุตส่าห์ไม่เล่นเลยนะ ชอบอย่าถ่าย
ตัวบ้า